Happy Mother Day สวัสดีวันแม่ค่ะ วันนี้มาพบกับพี่เรนโบว์ค่ะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ สิบสอง สิงหาคม หรือว่าเป็นวันแม่แห่งชาติค่ะ พี่เรนโบว์ก็เลยอยากจะชวนเด็กๆทุกคนมาทำการ์ดวันแม่แสนสวยกันค่ะ เพื่อที่จะให้เด็กๆมอบให้กับคุณแม่ในวันแม่ด้วยค่ะ แต่ใครที่ไม่ได้อยู่กับคุณแม่ หรืออยู่ห่างไกลจากคุณแม่ ก็สามารถทำการ์ดนี้ให้กับผู้ปกครองของเด็กๆ เพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณที่ท่านได้เลี้ยงเรามาค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปทำการ์ดวันแม่แสนสวยกันเลยค่ะ อุปกรณ์ในการทำสีไม้ที่เด็กๆมีเลยค่ะ หลอดสำหรับดูดน้ำจะเป็นหลอดสีอะไรก็ได้นะคะ กาวลาเท็กซ์หรือกาวสำหรับทากระดาษที่ในบ้านของเด็กๆมีเลยค่ะ จากนั้นคือดินสอและยางลบสองอย่างนี้เด็กๆน่าจะมีกันทุกคนใช่ไหมคะ ต่อมาคือกระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษที่ในบ้านของเด็กๆมีเลยค่ะ และสุดท้ายคือกรรไกรค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง นำหลอดที่เด็กๆมี นำมาตัด เป็นชิ้นเล็กๆ หลายๆชิ้นเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เด็กๆอาจจะนำภาชนะมาใส่ตอนตัดก็ได้ค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้วก็จะได้หลอดเป็นแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นให้เด็กๆหยิบกระดาษ เอ สี่ ขึ้นมา และพับกระดาษ เอ สี่ ให้เหลือครึ่งหนึ่งค่ะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้เลย จากนั้นให้เด็กๆวาดเป็นรูปหัวใจค่ะ สำหรับใครที่มีหลอดน้อยนะคะ ให้วาดรูปหัวใจดวงน้อยๆก็พอนะคะ แล้วเราก็มาลงสีกันเลยค่ะ พี่เรนโบว์จะใช้สีฟ้านะคะ เพราะพี่เรนโบว์มีหลอดสีฟ้า ใช้สีวาดลงไปทับรอยดินสอที่เราวาดไว้ได้เลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วพี่เรนโบว์ก็จะใช้กาวค่ะ ทาลงไปบนกระดาษของเรา ไม่ต้องทาเยอะนะคะเด็กๆ ทาทีละนิดและทาข้างใดข้างหนึ่งก่อนค่ะ จากนั้นพี่เรนโบว์ก็จะใช้ หลอดดูดน้ำที่เราตัดไว้ แปะลงไปบนกาวที่เราทาไว้เลยค่ะ ทากาวไปและใช้หลอด แปะลงไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นพี่เรนโบว์จะใช้สีไม้ ตกแต่งระบายสีให้สวยงามค่ะ ตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ และพี่เรนโบว์จะใช้ดินสอเขียนคำว่าแม่เป็นภาษาอังกฤษค่ะ ได้แก่ตัว M O T H E R ค่ะ แล้วก็จะใช้สีไม้เขียนทับไปแบบนี้เลยค่ะ ส่วนด้านในให้วาดรูปตามจินตนาการเลยนะคะ พี่เรนโบว์เลือกวาดรูปคุณแม่ค่ะ แล้วก็ตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆสามารถวาดเพิ่มเติมตามจินตนาการได้เลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็ให้เด็กๆเขียนบอกรัก คุณแม่หรือผู้ปกครองของเด็กๆได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เด็กๆให้คุณแม่ คุณพ่อหรือผู้ปกครองช่วยได้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้การ์ดวันแม่แสนสวย หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เชื่อว่าเด็กๆหลายคนต้องทำสวยกว่าพี่เรนโบว์แน่นอนเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการทำการ์ดวันแม่แสนสวย เด็กๆพอจะทำกันได้หรือเปล่านะ เด็กๆอย่าลืมทำการ์ดวันแม่แสนสวย และก็ไปมอบให้กับคุณแม่นะคะทำให้สุดฝีมือเลย จนคุณแม่จะต้องร้อง ว้าว สวยจัง สำหรับวันนี้พี่เรนโบว์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสสำคัญครั้งหน้าค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย